กลับเข้ามาพบกับรายการ Vintage Hit Song กันต่อนะครับ ครับวันนี้ฮะจะมาพูดคุยกันในเรื่องของกำเนิดเพลงค่าน้ำนม นะว่ามาจากอะไรมาจากมามาจากใครนะเริ่มต้นมาจากอะไรนะกันนะฮะ นะก็เพลงค่าน้ำนมนะครับขึ้นต้นด้วยแม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวงนะฮะก็ประโยคขึ้นต้นเพลงค่าน้ำนมเนี่ยเป็นอมตะอยู่ในความทรงจำของ คนไทยทุกคนอยู่แล้วบทเพลงนี้เนี่ยกลายเป็นเพลงประจำวันแม่โดยปริยายนะครับแต่ก็ เอ่อความเป็นมาของเพลงนี้เนี่ยก็มีที่น่าสนใจเหมือนกันอันมาจากประสบการณ์การเจ็บป่วยในระยะที่โรคร้ายคุกคามไพบูลย์บุตรขัน คีตกวีลูกทุ่งแต่ก็ยังได้แม่ที่เฝ้าดูแลโดยไม่รังเกียจใดๆบทเพลงนี้เนี่ย นอกจากจะกลายเป็นเพลงที่น่าจดจำแล้วก็ยังแจ้งเกิดให้กับนักร้องที่ได้มีโอกาสบันทึกเสียงด้วย ข้อมูลเกี่ยวกับเพลงค่าน้ำนมมีผู้ได้รู้เนี่ยนำเสนอไว้ต้นฉบับบันทึกลงแผ่นเสียง เอ่อเล่นระบบเจ็ดสิบแปดรอบ ต่อหนึ่งนาทีวางจำหน่ายพุทธศักราชสองสี่เก้าสองเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้นักฟังเพลงรู้จักครูไพบูลย์บุตรขันส่วนนักร้องที่บันทึกเสียงคือชาญเย็นแขซึ่งเป็นเพลงที่พลิกชะตานักร้องคนหนึ่งอย่างสิ้นเชิงจากเดิมที่ชาญเย็นแขเนี่ยผู้ขับร้องเพลงนี้เนี่ยเป็นนักร้องสลับหน้าม่านละครเวทีกลายมาเป็นนักร้องแถวหน้าของเมืองไทย ลาวัลย์โชตมละ นะครับ หนังสือพิมพ์หญิงเขียน สารคดีชื่อไพบูลย์บุตรขันนักแต่งเพลงประวัติการ ประวัติการช่วงพุทธศักราชสองห้าศูนย์แปดหลังจากที่ไพบูลย์สูญเสียนางพร้อมประณีต นะครับนามสกุลนามสกุลเดิมของไพบูลย์ก็คือประณีตนั่นเอง ในวันที่สามสิบเมษายนสองห้าศูนย์แปดรางวัลผู้ช่วยเหลือ ผู้ช่วยเหลือหาแพทย์มาช่วยรักษาและหาทนายความมาจัดการมรดกให้ด้วย ทำให้เรื่องราวนี้ที่ถ่ายทอดออกมาเนี่ยเป็นเนื้อหาที่แสดงให้เห็นว่าไพบูลย์เนี่ยได้รักแม่มากที่สุดจนกลายเป็นแรงบันดาลใจในการแต่งเพลง ชุดแม่ อาการป่วยของไพบูลย์นะครับเกิดขึ้นเมื่อ เอ่อทำงานที่การไฟฟ้าในช่วงพุทธศักราชสองสี่แปดสามขณะอายุเพียง ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ปีมีผู้พบเห็น เขาพันผ้าพันแผลไว้ที่ มือรอบนิ้วเหมือนนักมวยพันก่อนสวมนวม และก็มักจะเอามือที่ไม่ใช้เนี่ย หลบสายตาผู้คนช่วงที่เวลาเริ่มโรคร้ายเกาะกินก็เริ่มใกล้กับ ช่วงที่แต่งเพลงเป็นอาชีพ เชื่อว่าเป็นช่วงพุทธศักราชสองสี่เก้าสอง แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยป่วยมาแล้วระหว่างต้นต้นปีเลิศชายคชยุทธบรรยายว่าเมื่อสองสี่แปดห้าครูไพบูลย์ได้เก็บรักษาตัวอยู่ตลอดเวลาในช่วงสงครามปะทุขึ้นหารายได้ด้วยการแต่งหนังสือนิทานสำหรับเด็ก แต่เงินที่ได้จากการแต่งผลงานเพลงและทำงานเนี่ยก็ไม่พอเนื่องจากเงินที่ได้มาเป็นจำนวนน้อยส่วนยาที่ซื้อมารักษาตัวก็แพงนะค่าเพลงของครูไพบูลย์ช่วงแรกอยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท ต่อเพลงเท่านั้น
พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ